วันนี้นะคะ เราจะลองมาชิมเป็น ต้มบ๊วยหมูสับนะคะ รสชาติเป็นไงพี่กวางเนี่ย บ๊วยมาเป็นก้อนเลย แล้วก็ จะเป็นข้าวขาหมูนะทุกคน มีข้าวขาหมูแล้วข้าวหมูกรอบ หมูกรอบเพิ่ม
แล้วก็
ไข่เขาก็จะมีกิมมิค เขาสลัก สักทุกตัว มันน่ารักตรงเขาสักเนี่ยแหละ
ค่ะ
น่ารักมาก นี่อันนี้นะคะ ไข่ เป็ด ไข่ดีมากทุกคน หนังหมูล้วนๆนะคะ
เราไม่รู้ว่านางสั่งวันนี้ไปแล้วเพราะว่าได้ยินตอนที่นางสั่งกับนางพิมพ์ว่านายกินนี่ เขากินนี่นะคะค่ะ
แล้วก็ อันนี้ก็คือน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มอันนี้หรือเปล่าไม่รู้
มีจิ้มด้วยเหรอ
ก็จิ้มของตัวเองดิ
ไม่มี เป็นไง
น้ำจิ้ม อารมณ์เหมือนซีฟู้ด ตัดเลี่ยนได้ดีมาก มันจะมีกลิ่นขมิ้นด้วย ใช่ไหม ร้านอยู่ในปั๊มเลยค่ะ แล้วก็น้ำ แตงกวา
น้ำปัก
อันนี้บ๊วยต้มเค็ม ต้มบ๊วย เขาเอาพริกมาให้ใส่เองนะ หมูสับ อันนี้จะออกเค็มเลยล่ะ เค็มเลย น้ำที่เราสั่งก็จะเป็น น้ำฟักนะคะ มันจะออกหวานๆนะทุกคน แก้วเขาก็สลักลายไป
<laughs>
กินแล้วเหมือนแบบ มันเหมือนอยู่ในวังวน
ของอร่อยเลย
อันนี้ก็จะจืดๆ อันนี้น้ำอะไรจ๊ะ พี่กวางอันนี้น้ำอะไร
ชามะลิ
ชามะลิดิจืดจังเหลืองมากเลยค่ะ
มันหอมดี
ขอเทนี้ได้ไหม?